สวัสดีครับผมลีซอธีรเทพวิโนทัยนะครับและขณะนี้นะครับผมกำลังยืนอยู่ที่ชั้น 5 โรงพยาบาลกรุงเทพณศูนย์BASEMนี่เองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูกันครับว่าในสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายกรุงเทพแห่งนี้จะมีอะไรให้เราติดตามกันบ้างไปชมกันครับตามไปเลย และนี่นะครับคือประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานว่าศูนย์BASEMของโรงพยาบาลกรุงเทพแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์การแพทย์แห่งความเป็นเลิศ จาก FIFA นะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า FIFA Medical Center of Excellence ครับ ศูนย์BASEMแห่งนี้นะครับก็จะมีด้วยกัน2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นการวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุของอาการบาดเจ็บนะครับส่วนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูบำบัดซึ่งอยู่ทางด้านฝั่งโน้นบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเมื่อแพทย์วินิจฉัยอาการเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะส่งไปยังแผนกอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับบริเวณด้านนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการฟื้นฟูบำบัดนะครับหรือที่เรียกกันว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูการกีฬานั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีครับลีซอครับ
เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่ศูนย์ฟื้นฟูบำบัดแห่งนี้นะครับก็วันนี้ให้เกียรติพวกเรานะครับมาแนะนำในการใช้อุปกรณ์ที่นี่ด้วย
เดี๋ยวเราไปเริ่มที่เครื่อง InBody นะครับเพื่อตรวจ Body Composition นะครับ
ทางนี้ใช่ไหมครับ
ครับเชิญทางนี้ครับ
ไปครับ
เครื่องนี้คือเครื่อง InBody นะครับเอาไว้ตรวจ
ครับผม ครับ
Body Composition หรือเรียกว่าปริมาณกระดูกกล้ามเนื้อไขมันในร่างกายของลีซอนะครับ
อันนี้นี่คือจะวัดคือทั้งส่วนของร่างกายเลยทุกส่วนของร่างกายเลยใช่ไหมครับทั้งแขนอะไรพวกนี้
ทุกส่วนของร่างกายคือวัดรวมด้วยนอกจากนี้เนี่ยมันยังวัดปริมาณน้ำในร่างกายได้ด้วยว่าลีซอดื่มน้ำเป็นปกติหรือเปล่าเพียงพอหรือเปล่า
ดื่มน้ำเพียงพอไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เครื่องนี้มีชื่อว่า Biodex Balance นะครับ
เครื่องนี้นะครับ
ก็ครับเป็นเครื่องที่เอาไว้ประเมินและ
ครับ
ฝึกฝนการทรงตัวของร่างกายได้ใช้ได้ทั้งคนธรรมดาแล้วก็นักกีฬา
ครับ นักกีฬาครับผม
แต่เหมาะมากเลยสำหรับนักกีฬาสำหรับรุ่นนี้ที่เป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่เลยที่เพิ่งผลิตออกมาที่เพิ่งพัฒนา
ครับ เครื่องนี้นี่มันทำงานยังไงครับพี่
ครับเครื่องนี้เรียกว่า Isokinetic นะครับ
ครับ
หลักการทำงานของมันก็คือมันจะให้แรงต้านทั้ง ขาไปและขากลับ
ไปและขากลับ
ฟังก์ชันหลักของมันเนี่ยก็มีอยู่2อย่างก็คือ
ครับ
การประเมินและการฝึกฝนหลังจากที่ประเมินแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวเลขออกมาเลย
ครับ
ว่ามีความแข็งแรงในการเตะขากี่กิโลกรัม
จักรยานตัวนี้ครับมันต่างจากจักรยานทั่วไปไงครับพี่
ต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทดสอบได้ว่าความทนทานของระบบหัวใจของเราเนี่ยมากน้อยขนาดไหนแล้วยังไม่พอครับเขาใส่โปรแกรมมาให้ด้วยเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลของตัวนักกีฬาเข้าไป
ป้อนเข้าไปได้เลย
ป้อนเข้าไปได้เลย ครับ
ตัวนี้ทำอะไรครับตัวนี้
คือตัวเนี้ยจริงๆมันก็คือลู่วิ่งแหละแต่ความพิเศษของมันก็คือเราเรียกมันว่า
ครับ
anti gravity treadmill เป็นลู่วิ่งที่ไร้น้ำหนักเราจะต้องเข้าไปอยู่ข้างในนี้
ในนี้
นะฮะถ้าหลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้วเนี่ยมันก็จะมีลมปั๊มเข้ามาซึ่งไอ้ลมตัวเนี้ยมันจะสามารถพยุงน้ำหนักตัว ทำให้น้ำหนักตัวเราเหลือแค่ 20% ได้เลยทีเดียว นะฮะก็เหมาะสำหรับในการฟื้นฟูโดยเฉพาะนักกีฬา คือหลังจากที่เราไปวัดแรงกันมาละเราอยากเพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อเรา
ครับ ครับผม
เราก็ต้องมาใช้เครื่องตัวนี้กับตัวสุดท้ายตรงนู้นนะฮะเพื่อที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อให้ได้ทุกส่วนของร่างกาย
แล้วทางด้านนู้นนะครับ
หน้าตาทั่วๆไปเราก็อาจจะคิดว่าหาได้ตามฟิตเนสนะฮะโดยเฉพาะตรงหน้าจอนะฮะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเราออกกำลังกายยังไงแล้วมันยังสามารถบอกค่าเฉลี่ยในขณะที่เราออกกำลังกายได้ด้วย
ครับ ครับ ฮะ แล้วส่วนเครื่องเล็กๆเนี่ยครับ
เราเรียกว่าจักรยานมือหรือ arm ergometer ก็นั่งแล้วก็ปั่นมือนะฮะ
เหมือนจักรยานใช่ไหมครับเราก็ใช้มือปั่นนี้ไป
ครับเหมือนจักรยานฮะอันนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะลงน้ำหนักที่ขาได้เลย
ไอ้ที่เราเห็นอุปกรณ์ตั้งอยู่ตรงนี้นี่มันคืออะไรครับพี่
ครับตรงนี้นะฮะเรากำลังจะทดสอบความเร็วกันนะครับซึ่งพอวิ่งผ่านแล้วเนี่ยก็จะจับเวลาจะวิเคราะห์ได้ว่าในแต่ละช่วงของการวิ่งเนี่ย
ก็ยิงผ่านกัน ครับ
จะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะฮะแล้วมีข้อบกพร่องตรงไหน นอกจากอุปกรณ์พวกนี้นะครับเราก็ยังมีห้องทางกายภาพบำบัดนะครับให้การรักษาทางกายภาพบำบัดลดอาการเจ็บปวดเตรียมร่างกายก่อนที่จะมาใช้อุปกรณ์พวกนี้นะฮะแล้วเราก็ยังมีการนวดมีการยืดกล้ามเนื้อมีการขยับข้อต่อด้วยนะครับ
ครับในศูนย์BASEMแห่งนี้นะครับนอกจากจะมีการบำบัดฟื้นฟูในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของโภชนาการด้วยใช่ไหมครับพี่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของจิตวิทยาตรงศูนย์นี้ก็เรียกได้ว่าครบวงจรทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับขอบคุณพี่อิทธิพลมากๆครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่หมอครับ
สวัสดีครับ
พี่หมอครับวันนี้ผมมาเยี่ยมศูนย์BASEMครับจะรบกวนถามพี่หมอเรื่องเกี่ยวกับว่าความเป็นมาของศูนย์BASEMเนี่ยครับว่าเป็นมายังไงครับ
อ๋อได้ครับก็คือว่าโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ได้ให้การรักษาแก่นักกีฬามาโดยตลอดนะครับแล้วก็มาเป็นจำนวนมาก
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็เห็นปัญหาอย่างหนึ่งของการรักษาพยาบาลก็คือการที่มีแยกหน่วยต่างๆ
ครับ
เช่นจะต้องไปรักษาผ่าตัดที่หนึ่งไปทำกายภาพที่หนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีก็คือการที่รวมทั้งหมดนี้ให้มันอยู่เป็นศูนย์เดียวกัน
เอามารวมกัน ครับ
นะครับเราก็เลยจัดตั้งขึ้นมาเป็นสถาบันเพื่อจะดูแลนักกีฬาในตรงนี้ซึ่งกายภาพของเราเนี่ยก็จะต้องทำแบบพิเศษเพื่อจะให้นักกีฬาเนี่ยกลับไปแข่งขันได้เร็วที่สุด
เร็วที่สุดครับผม
นะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เข้ากายภาพตามปกติบางทีก็จะช้าใช้เวลานานนอกจากนี้ก็จะมีเครื่องมือในการเพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายต่างๆเช่นการฝึก
ครับ ครับ อืม
balance หรือความทรงตัวฝึกความเร็ว
ครับ
ฝึกกำลังกล้ามเนื้อ อันนี้คือจุดมุ่งหมายหลักที่เรารวมทุกอย่างเข้ามาด้วยและสร้างขึ้นเป็นสถาบันนี่คือที่มาของศูนย์BASEM
ของศูนย์ BASEM
แห่งนี้ครับ
ครับผมครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือศูนย์BASEM สถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายกรุงเทพครับผมมั่นใจนะครับว่าคงจะพอทำให้ทุกท่านเนี่ยไว้วางใจในบริการและมั่นใจในคุณภาพของที่นี่เป็นอย่างดีครับ ศูนย์BASEM โรงพยาบาลกรุงเทพครับ